สวัสดีค่ะ วันนี้จะอธิบายเรื่องการจับพลังงานนะคะ และบอกถึงพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะ ว่าจะมีสายไหนเป็นเทวดารักษาเทวดาประจำตัวคุณนะคะ แล้วท่านก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ในรอบปีหรือว่าในรอบทุก 10 ปี 12 ปี หรือการเปลี่ยนของท่านมีด้วยเหตุอะไรบ้าง ในเทวดาประจำตัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกป้องคุณ นับเนื่องด้วยการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย จะมีซึ่งบุพกรรมเกี่ยวกับเทวดาที่เคยเกิดมาเป็นพ่อแม่เราเนี่ยนะคะ ท่านก็จะกลับมาดูแลเรานะคะ ในผู้ที่มีพระคุณหรือว่าผู้ที่อธิษฐานจิตมาเพื่อช่วยเหลือนะคะ ในการสร้างบารมีในการเกิดแต่รอบรอบหนึ่งก็คือ 500 ชาตินะคะ ในสายพระโพธิสัตว์พระโพธิญาณทั้งหลายเพื่อแสวงหาความหลุดพ้นแล้วก็เข้าถึงอริยมรรคแล้วก็พระโพธิสัตว์ พระปัจเจก แล้วก็โพธินะคะ กลายเป็นระดับพระโพธิสัตว์ที่สะสมบารมีนะคะ อันนี้ก็ในชั้นดุสิตก็จะเข้าใจกันนะคะ ผู้ที่แสวงหาเรื่องบุญบารมีนะคะ แล้วก็จะอธิบายเรื่องเทวดานะคะ ประจำตัวเนี่ย ท่านจะเปลี่ยนรอบกันทุกๆ 2 ปีนะคะ ในผู้ที่มีการรักษาศีลห้านะคะ จะมีเทวดาประจำตัวรักษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 500 นะคะ ส่วนผู้ที่ทำสมาธิได้นะคะฌาน 1ฌาน 2เนี่ยทำสมาธิได้นี่ในที่นี้ไม่ใช่แค่ว่าเข้าไปแบบเข้าๆออกๆนะคะ แต่เป็นการทรงฌานได้ในชีวิตประจำวันฌาน 1ฌาน 2อย่างนี้นะคะ ก็คือมีจิตใจที่เบาโล่งโปร่งสบายแล้ว แล้วก็สัมผัสเรื่องความสุขเย็น แล้วก็สามารถทรงฌานได้ อันนี้ถึงเรียกว่าผู้ทำสมาธิได้ในฌาน 1ฌาน 2นะคะ แล้วพวกเหล่านี้นะคะ การเปลี่ยนของเทวดารักษานะคะ เขาก็จะเปลี่ยนในรูปแบบของจากเทวดาชั้นจาตุม ยักษ์นาคครุฑเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นชั้นพรหมนะคะ พรหมก็แยกเป็นด้วยพรหมที่ได้จากพรหมวิหาร 4 แล้วก็แยกไปอีกระดับขึ้นไปก็คือพรหมที่มีความเป็นอริยะนะคะ อันนี้คือพ่อแม่เราที่เป็นอริยะพรหมนะคะ ท่านก็จะมาดูแลนะคะ มีการเปลี่ยนเพราะว่าบุญบารมีเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ทำสมาธิได้ก็จะได้เทวดาระดับพรหมซึ่งมีความเก่งกาจแล้วก็เพื่อสร้างบารมีของท่านแล้วก็ คือท่านจะได้โดยอัตโนมัตินะคะ 50% ที่เราทำได้ แล้วยิ่งพวกที่มีสัญญาใจลงกันมานะคะ ก็คือท่านก็จะมาแฝงในร่างเราเนี่ยเพื่อสร้างบารมี ไม่ว่าจะเป็นการดูดวง รักษาคน หรือว่า พาคนปฏิบัติธรรม พาคนไป เกี่ยวกับเรื่องทานบารมี บารมี10ทัศทั้งหลายนะคะ แล้วแต่ว่า แต่ละชาติเนี่ยอธิษฐานจิตมาเพื่อสร้างบารมีด้านไหน บารมี10ทัศอันนี้นะคะ บารมี10ทัศก็จะมีความเข้มข้นขึ้นไปอีก10ทัศ20ทัศและ30ทัศนะคะ ผู้ที่จะพร้อมที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย บารมี30ทัศต้องเต็มเต็มจนล้นล้นเลยนะคะ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้กับสรรพสัตว์ได้โดยไม่มีประมาณนะคะ ส่วนผู้ที่บารมียังไม่เต็มนะคะ ไปให้โดยไม่มีประมาณทั้ง3โลกนี้นะจุกเจ็บเลยนะคะ จากที่ว่าระยะทางที่เราจะเข้าถึงเนี่ย10 ปีนะคะ ก็จะเลื่อนเป็น40 ปี คือความยากมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเราต้องเอา บารมีตัวนี้เพื่อที่จะชดใช้วิบากกรรมของเรานะคะ ให้หมดสิ้นซึ่งเศษกรรมที่ เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บก็คือแตะพระโสดาบันนะคะ ความดีทำไปให้กับบรรพบุรุษเทวดารักษาแล้วก็เจ้ากรรมนายเวร อธิษฐานแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องแบบ3โลกธาตุให้หมดเลย เมื่อไหร่มันจะใช้หนี้หมดเราเป็นหนี้อยู่10 ล้านอย่างเงี้ยโอ้โห ใช้หนี้วันละ5 บาท10 บาทเมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ยแล้วชีวิตเราเมื่อไหร่จะดีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็ต้องเอาที่ พอดีตัวก่อนนะคะ ช่วยเหลือตัวเองให้รอดก่อนนะคะ ยังไม่ถึงอรหันต์พระพุทธเจ้ายังไม่ปล่อยให้ไป ช่วยเหลือหรือโปรดใครนะ หรือผู้ที่อรหันต์แล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปช่วยใครมากมาย ท่านก็มีบารมีของท่านแค่ แสวงหาความสุขแค่ตัวเองพอ อันนี้ก็มีเหมือนกันอรหันต์แล้วก็อยู่ป่าไม่ได้ออกมา effect action อะไรมากมาย อันนี้ก็มีให้เห็นเยอะแยะไป ฉะนั้น ไม่ต้องไปสนใจมากเรื่อง พลังงานของเราทำไมมีแค่พรหมทำไมมียักษ์กับนาคครุฑสามารถพัฒนาได้ไหม พัฒนาได้ค่ะ ทานศีลภาวนาฝึกปฏิบัติทำไปเข้าถึงสมาธิเข้าถึงจิตเย็น แล้วก็ การทำงานของเราเนี่ยหรือว่าการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ย เป็นไปเพื่อเหตุใดหรือว่ามีหน้าที่อะไรแล้วเราก็จะรู้หรือว่าทราบเองความสามารถพิเศษมาด้วยความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งสไปเดอร์แมนนะคะแล้วเราก็จะทราบเองนะคะว่าเรานี่เป็นพวกยอดมนุษย์หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เสวยความสุขแค่ตัวเองสุขโตแค่นั้นอะไรเงี้ยหรือว่าอธิษฐานจิตมาแค่แบบว่า หลุดรอดพ้นแค่ตัวคนเดียวพอ แบบพระปัจเจกหรือว่าจะเป็นในสายโพธินะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญบารมีของแต่ละบุคคลที่อธิษฐานจิตกันมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนภพภูมิเนี่ยจะบอกว่าพวกสายพญานาคสายสีเขียวเนี่ยเขาชอบที่จะมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์ คืออธิษฐานขอมาเกิดทั้งที่ยังไม่หมดอัตภาพความเป็นพญานาค แต่สามารถเปลี่ยนได้ในภพชาตินี้นะคะ ทานศีลภาวนา ฝึกสมาธินะคะ แล้วจะเปลี่ยนอัตภาพจากพญานาคสายสีเขียวเป็นพรหมนะคะ พอเปลี่ยนปุ๊บนะคะ บรรพบุรุษที่มาดูแลเนี่ยเป็นสายพรหมนะคะ พวกพญานาคหรือว่าอดีตชาติที่เป็นตระกูลเก่านะคะ ที่มาคอยดึงเขาให้กลับไปในวังบาดาลเหมือนเดิม ถ้าเกิดตายแล้วนะคะ เขาไม่สามารถส่งผมได้นะคะ เขาเปลี่ยนตระกูลไปอยู่กับสายพรหมแล้วอันนี้คือเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตเลยนะคะ อันนี้ก็แค่บวช7 วัน 9 วันนี้เห็นผลนะคะ ปฏิบัติจริงนะคะ ทานศีลภาวนา ฝึกสติปัฏฐานสี่แค่ดูกายดูใจนะคะ พองยุบนะคะ ที่วัดลำเปิงตะโพธาราม เป็นความแบบเราได้บอกเขา แล้วก็เขาได้สามารถเปลี่ยนอัตภาพได้ คือการที่เรามีลมหายใจต่อมาในวันนี้ ฟื้นจากความตายขึ้นไป จากที่ว่าชีพจรมันหายไปแล้ว แต่เราสามารถกลับมาทำความดีได้ในวันนี้ บอกและเล่าเรื่องราวความเป็นจริงให้เขาทราบ แล้วให้เขาได้เปลี่ยนวิถีชีวิต อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญมหาศาลนะคะ ก็มีอะไรก็ลองดูนะคะ ไม่เสียโอกาสไม่เสียชาตินะคะ ถ้าเกิดได้รู้หนทางแล้วก็ทำให้ถึงที่สุด ไม่ต้องไปคิดว่าน้อยเนื้อต่ำใจอะไรกับอดีต หรือว่าความเป็นมาของอัตภาพเรา เราสามารถทำปัจจุบันนี้ให้ดีเพื่ออนาคตที่ดีของเรานะคะ การเสียใจมันเหมือนกับการแตะเบรกย้ำคิดย้ำทำติดอยู่ในหลุมอะค่ะ เสียใจอยู่อย่างนั้นน่ะ เราต้องตะกายขึ้นออกมาจากหลุม แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ ถึงจะถึงจุดหมายได้ ก็อนุโมทนาสาธุส่งบุญให้กับทุกท่านในผู้ที่มีเทวดาประจำตัวเทวดารักษานะคะ ขอให้ท่านได้เปิดญาณบารมี เปิดความรู้ เปิดสติปัญญา แล้วก็เข้าถึงความดับทุกข์นะคะ มองเห็นหนทางของตัวเอง และรู้ภาระหน้าที่ที่ติดตัวมานะคะ ตั้งแต่อดีตชาติ หรือว่าการอธิษฐานจิตในการเกิดมาในรอบนี้ เพื่อแสวงหาสิ่งใด เพื่อต้องทำสิ่งใดให้บรรลุ เพื่อทำสิ่งใดให้แจ้ง รู้ตื่นเบิกบานนะคะ โมทนาสาธุกับทุกท่านค่ะ